ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออด ออด ออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ โค้งแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ โค้งแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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 
ตอนปิดเพื่อลูก
พ่อไม่เคยบอกว่า ท่านมีหลักการเลี้ยงลูกอย่างไร แต่การที่ผมได้ประสบมาด้วยตนเอง ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ กอบกับได้ค้นคว้าอ่านตำรับตำรามามาก จึงพออนุมานได้ว่า ในทางปฏิบัติ วิธีการเลี้ยงลูกของท่าน ตรงตามตำราที่มีมาแต่โบราณ กล่าวคือ หนึ่ง ทำตัวอย่างดีๆให้ลูกดู สอง คัดเพื่อนดีๆให้ลูกคบ สาม หาหนังสือดีๆให้ลูกอ่าน สี่ พาลูกไปหาครูบาอาจารย์ดีๆ
น้อย ค่อยๆรูดไข่ออกจากปลายช้อนนะจ๊ะ ค่อยๆใส่ลงไปในน้ำเชื่อม เอ้าใจเย็นๆรูดเล็กๆหน่อย
โอ้ยได้ไหมจ๊ะแม่
โอ้ย อ่าจ้าจ้า ค่อยๆทำนะไม่ต้องใจร้อน ขนมเนี่ยนะหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะฟ้องนิสัยของคนทำ
แต่แม่ดูนั่นสิ
พี่น้อยมะพร้าวแก่ขูดได้ไวได้เส้นมะพร้าวสวยเสมอกันทุกชิ้นแล้วนี่ขูดใส่ขนมบ้าบินก็ต้องขูดให้มันบ้าบินไม่นั้นเขาก็ไม่เรียกว่าขนมบ้าบินสิครับ
<laughs> เออเนาะมิน่าล่ะชาวบ้านเนี่ยเขาถึงเรียกว่าขนมบ้าบินเพราะว่ามันมาจากนิสัยของคนขูดมะพร้าวนี่เอง
แต่คนทำไม่บ้าบินนะแม่
เฮ้ยเรียบร้อย
อะไรวะอาจารย์นะกินอีกแล้วเหรอ
อ้าวกินได้ดิ
โกงเปล่าวะ
อะไรวะ
เล่นกับมูเลือทีไรนะว่าเสียอัดทุกที
อ้าวเนี่ยแพ้แล้วชวนตีเหรอ
อาจารย์ว่าจ่ายแล้วเอางี้ไหม เล่นไพ่จีนดีกว่าไพ่จีน
เอ้ยอยู่เมืองไทยก็ต้องเล่นไพ่ไทยสิพี่ นี่แพ้ทีไรหาว่าพวกฉันโกงทุกทีอ่ะ
ใช่
เสียเวลาเล่นกันเองโกงกันเองกินกันเองเหม็นเข้าท่าเลย
โอ้โหอย่ามาพูดดิเลยพ่อเองอะตู้เล่น
เออ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ไปถามแม่เองสิไป
เดี๋ยวก็รู้
เออไปเลยเองรู้แน่
แม่แม่พ่อไม่เคยเล่นแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ที่รู้ก็คือ เอาบ้านหลังนี้นะมาเป็นบ่อนใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี่ เอาหรือบอกลูกไปสิ
บอก
ไปสิ
บอกเลย
จริงเหรอแม่
จ้าก็เคยเป็น
พ่อเล่าว่า ท่านชอบเล่นไพ่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฝีมือระดับเซียนทีเดียว จะว่าเล่นเป็นอาชีพก็ได้ เพราะแต่ก่อน ที่บ้านเป็นบ่อนการพนันใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี
พ่อสิงห์ ว้ายพ่อสิงห์มาดูเมียเองหน่อย
พ่อสิงห์พ่อสิงห์เลย
มาดูเมียเองหน่อยเว้ย
เร็ว
แม่ออนเป็นอะไร
ก็มาสิเว้ยถามทำไมล่ะเร็วเร็วเร็วเข้า เร็วหน่อยสิวะ
เดี๋ยวมันก็ตายกันพอดี
ไปเร็ว
ดูดูเร็ว
ไปเร็วเร็ว
เลยเร็ว
เฮ้ยแม่ออนเราใช่ปะ
เออ
แม่ออน ไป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 
แม่ออนเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
แม่ออน แม่ออน เป็นอะไรไป
มัน
โอ้ย
นี่ไปเจอแม่ออนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ก็ฉันเห็นมันโอกอากอยู่เขาเลยเรียกพ่อสิงห์มาดูไง
เดี๋ยวนะ นี่ แม่ออนไปหาหมอไหมเดี๋ยวข้าพาไป
เฮ้ยจะไปหาหมอหาหมออะไรกัน อาการแบบนี้เขาเรียกว่าคนแพ้ท้องเองสองคนจะมีลูกแล้วโว้ย
จริงเหรอแม่เจิญ
เออถามเมียเองดูสิวะ
จริงเหรอแม่ออน
ตายแล้วมึงรู้ไหมไงล่ะไอ้ทองกูบอกแล้วไงว่าให้แม่กับกูใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยมึงจะจิกผมดิวะ
ไปดูหน่อยสิไอ้เราเทข้าวต้มได้ที่หรือยัง
กูยอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวมันดูเขาต้มเหล้า
อีกไม่นานเนี่ยนะ พ่อสิงห์กับแม่ออกก็จะมีทายาทสืบทอดเรื่องบ่อนแล้วเว้ย แต่ถ้ามันเกิดเป็นผู้ชายนะ ข้าจะให้มันไปเรียนต้มเหล้ากับข้า
จะได้มีทายาทสืบทอดสักทีเว้ย
เพราะเกรงว่าลูกๆจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีและติดนิสัยไป ท่านจึง
เฮ้ยเออเออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สิงห์ยังทำไรอ่ะ
เอาก็ทุบทิ้งสิวะ
จะทุบทิ้งทำไมว่าเหล้าขายดีจะตาย
ไม่รู้ละจัดการเอาซากพวกนี้ไปทิ้งซะให้หมดอย่าให้เหลือเลย
ให้นางเจิมไปบอกกูว่าเอ็งจะปิดบ่อนจริงๆเหรอวะ โอ้โหนี่พ่อสิงห์ ช่วยบอกกับพวกชาวบ้านที่ว่าพ่อสิงห์จะปิดบ่อนจริงๆฉันพูดเท่าไหร่พวกมันก็ไม่เชื่อ
นั่นน่ะสิพวกเราจะเอาอะไรมากินวะ
ใช่ใช่ ไม่ได้นะเว้ยข้าอุตส่าห์ที่มาจำนอง นี่กะจะมาถอนทุนคืนนะเว้ย
ไอ้ชวดน่ะมันยืมเงินข้าไปเล่นบ่อนของเองไงไอ้สินถ้าเองปิดบ่อนน่ะแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนข้าได้หรือวะไอ้สินเองคิดดูดิ
ข้าน่ะทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นนะถ้าเองปิดบ่อนแล้วข้าจะกินอะไรนะ
เฮ้ยหยุด ข้าบอกว่าปิดก็ปิดสิวะ แล้วพวกเองไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก เพราะนับจากนี้ไป ข้าไอ้สิงห์เนี่ยจะเลิกเล่นไพ่ แล้วก็จะปิดบ่อนอย่างถาวร กลับไปได้แล้ว เฮ้ยข้าพูดคำไหนเป็นคำนั้นดิวะ ไม่เข้าใจเหรอ
พ่อสิงห์พ่อสิงห์เฮ้ยรีบไปตามหมอตำแยเร็วไอออนมันกำลังจะคลอดลูกแล้วเร็ว
จริงเหรอ
อ๋อสิเร็ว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 
นอนจะคลอด
เฮ้ย
เฮ้ย กลับไปได้แล้วข้าไม่บอกไม่เปิดแล้ววันนี้วันดีเว้ยเมียข้าจะคลอดลูก ไอ้คน ทุบทิ้งทุบทิ้งอย่าไปทิ้งนะ
อย่าโวพูดอะไรอยู่เลยไปตามหมอตำแยก่อน
โอ้ใช่
เร็วเร็ว
ไปไปกลับไปได้แล้วกลับไปแล้วข้าจะไปตามหมอตำแย
อะไร
พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้า ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร
แม้จะเป็นนักต้มเหล้าเถื่อนประจำหมู่บ้าน ครั้นมีลูก พ่อก็เลิกโดยเด็ดขาดเช่นกัน อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าโอ่งไหที่ใช้ในการต้มเหล้า ท่านทุบทิ้งหมด จึงไม่มีลูกคนไหนเห็นพ่อต้มเหล้า และที่พ่อทำตัวอย่างดีๆให้ดู ก็หวังว่า ลูกทุกคน จะต้องไม่เป็นนักการพนัน เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ลูกดีอย่างไรก็พึงทำอย่างนั้น สำหรับส่วนที่ไม่ดี แม้จะสนุกแค่ไหนเพียงใด ก็ขอให้เลิกเสีย ตัดใจเสีย ถือเสียว่ายกให้เป็นของขวัญแก่ลูกก็แล้วกัน
อันนี้ซื้ออันนี้จากเมืองจีนมาฝากพวกเอง
อุ้ยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะฉันชอบนะเนี่ยเฮ้ยเอางี้ดีกว่าฉันขอหมดเลยก็แล้วกัน
อะไรนี่เองจะเอาหมดเลยเหรอไม่แบ่งให้ข้าเลยเหรอ
อ้าวก็ถือสีแดงนี่อยู่ไงเนี่ยสีแดงเหมาะกับพี่ที่สุดเลยอุ้ยสีอื่นนะไปตัดก็ไม่สวยหรอกไม่เข้ากับหน้าสีแดงเนี่ยเข้าที่สุดเลยนะแม่อ่อนนะเนี่ยเห็นไหมแม่อ่อนให้มีเรื่องมากเลยนะ
เออเออเออก็แล้วแต่นะ ไปตกลงกันเอาเอง
อืม
แต่ที่ข้าจะบอกให้เองตอนนี้ก็มีเด็กกว่านี้ไว้
อะไรอะไรวะพี่
อะไร มองหาอะไรอะพี่
ไอ้อ่อน ผัวเองไม่อยู่ใช่ไหมวะ
เออไม่อยู่อะจ้ะไปสวนกว่าจะกลับก็เย็นๆนะจ๊ะ
อะไรแล้ว
อะไรแล้ว
นี่ นี่
อะไรแล้วพี่
ไพ่จีน ข้าเอามาสอนให้พวกเองเล่น
โอ้ยดีเลยไม่ได้เล่นไพ่ไปตั้งอัดไหนดูไหนดูสิ
นี่นี่รับเห็นไหมของของของจีนจะห่อแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้
อะไรวะ
และไอ้นี่เนี่ยมันอะไรเนี่ยเอามาให้ดูแล้วเอามาให้ชิม ไม่กินมันเปรี้ยวปากไงไม่รู้อ่ะ
คักเปรี้ยวยิ่งกว่าเองอีก
สองอย่างเลยอย่างนี้ก็ได้
เออเอออ่า อืมอืมอืม อ่ะโอ้โห
อะไรวะ
เนี่ย เหล้าไทยกับเหล้าจีนมันต่างกันเลย กินเหล้าจีนปุ๊บปะตัดจริงไล่รวย เอ๊ะอีกเป๊กเลยอีกเป๊กเลย
เออ
ไล่วะ
เอ็งบอกเอ็งไม่ชอบกินเหล้าจริงเอ็งก็อยากกินเหล้าจีนสิวะเอ็งชอบกินเที่ยวเอ็งต้มมาเอ็งก็ไปต้มกินเองเอากัน
โอ้ยเอา
ไม่ให้ไม่
เอามาดิเลยเอามาดิ ทำไมวะทำไมใครจะกินไม่ได้วะ เดี๋ยวนี้ต้มเหล้ากินเองได้ที่ไหนผัวไอ้อ่อนนะมันตามไปทุบมาทุบหายหมด ไม่มีใครกล้าต้มเหล้าขายเว้ย พอผัวไอ้อ่อนมันรู้นะมันตามไปอาละวาดไม่เลิกไม่มีใครกล้าทำเลย
เอ๊ะแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะ
เกี่ยวดิพี่โอ้ยมันรู้เรื่องเลย ผัวไอ้อ่อนเนี่ยนะ มันไม่อยากให้ลูกๆของมันโตมาในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีไม่ดีแบบนี้ เฮ้ยมันก็เลยไปขอร้องให้ลุงทัน แล้วก็บ้านน้าน้อยแล้วบ้านที่ดำด้วยเลิกหมดเลยเลิกเลิก
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำฮะ
เออ ไม่มีแล้วอย่างเงี้ย แต่พูดถึงนะมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมวะ
เอา ก็ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ลูกหลานเราโตขึ้นมา
อืม
ก็จะไม่ต้องมีนิสัยไม่ดีอย่างพวกเราไง้
โอ นิสัยไม่ดีเออเออใช่ใช่
เอ อ ฮะความคิดของผัวไอ้ออนเนี่ย
เหรอ
ใช้ได้ไหมเนี่ย
เอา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 
เออใช้ได้ ใช้ได้
เออ
เออว่าแต่ว่าตอนนี้ถึงตาใครแล้ววะเนี่ยฮะ
อืม
เฮ้ย
อืม
พี่ตัน
อืม
เดี๋ยวหมดขวดนี้นะ
อืม
ไปบ้านด้วยกัน
ไปทำไมวะ
เอ้า ไปต้มเหล้ากินดิไม่ได้ต้มมาตั้งสามสี่ปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาเอางี้งี้ตอนนี้กาค่าจั่วหรือเปล่าวะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเองนี่
เล่นยังไงวะเอาเอาก่อนเลยตอนนี้มา
ความคิดดีมาก
เบิ้ลเบิ้ล
เฮ้ย
อะไร
หกสี่ตัวเว้ย
เออเออ
นี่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 
โอ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
อะไรวะ โกงเปล่าวะเนี่ยโกงเปล่า
โอ
โกงป่ะ
้ไอ้พวกเองนี่นี่ข้าพี่คนโตไปโกงน้องทำไมวะคิดได้ยังไงว่ามันโกงพวกเองอ่ะฮะ
ทำไมอ่ะ ต้องโกงแน่ๆไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ อแม่ก็ยังมามาเลยมาเลย
โกงแบบนี้
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
ถึงแต่ก่อนพ่อผมจะเคยเล่นแต่ตอนนี้พ่อผมไม่ได้เล่นแล้วลุงกับป้าก็น่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับเพราะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
เฮ้ย มาเลิกได้ยังไงวะ อ้วเสียอัดไปตั้งเยอะแล้วยังไม่ได้ถอนทุนเลย
เออเลิกก็เลิกเหอะเลิกก็เลิกเหอะพี่ อย่าอย่ามานั่งทำตัวอย่างให้ลูกหลานมาดูเลยนี่
นะเลิกเหอะเลิก
เลิกไปเองกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เลิกได้ยังไงวะหรือโกงวัวไปเนี่ย อ้วนยังต้องเล่นต่อสิวะไอ้ออดเพราะเองคนเดียวนะ เองมาเนี่ยทำให้ไอ้สองตัวเนี่ยมันถึงอยากจะเลิก เองต้องรับผิดชอบนะ
ทำไมผมต้องรับผิดชอบ ลุงนั่นแหละต้องรับผิดชอบผม
รับผิดชอบไงวะ
ก็ลุงกับป้ามาเล่นที่บ้านทำให้ผมเห็น แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดผมอยากเล่นขึ้นมาผมก็กลายเป็นเด็กไม่ดีสิครับลุงนั่นแหละต้องรับผิดชอบผม
ไอ้พูดอย่างนี้นะ ถ้าอยากจะเล่นไพ่กับลุงกับป้าแล้วก็ไม่ต้องพูดอ้อมค้อม
เออโอ้โห
ลุงจะสอนให้ ไพ่จีนนี่ เซียนลุงเซียน
จริงเหรอครับ
จริงสิ ขั้นเซียนเลยเขาเรียกว่าเซียนไพ่จีนเนี่ย
อย่าเอาของอัปรีจันไรมาสอนลูกสอนหลานข้าที่นี่ ลูกของข้าโตขึ้นมาต้องเป็นคนดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกของพี่ แล้วแต่พวกพี่แล้วกัน อนาคตของเด็กจะดีไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่พ่อแม่สั่งสอน
อ๋อเฮ้ย ไพ่ไทยนี่เป็นแบบนี้เองเหรอโอ้รู้แล้วเห็นแล้วดีนะไม่ได้เล่นเนี่ยจับไว้เฉยๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดู ขนมก่อนนะเพราะว่าทำขนมไม่รู้เสร็จเรียบร้อยยังพี่ไปก่อนนะ
เออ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 
ดูสิไอ้ไปก่อนแล้วเว้ย
อ๋อ เอ้ยไพ่เนี่ยมันอับปรีจันไรจริงๆเลยนะลูกอย่าไปเล่นไม่ดี เอ่อป้าแค่เอามาดูเฉยๆว่าทำไมไพ่สมัยนี้สีสันมันสดใสจังเลยแข็งแรง <laughs> สงสัยเนี่ยมันเอาไว้เล่นหลายๆรอบจะได้ไม่ขาดอย่าไปเล่นไม่ดีเดี๋ยวเราไปขูดมะพร้าวกันดีกว่าออดป้าไปไปช่วยป้าทำงานทำขนมไปลูกป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา มามามา
เฮ้ย เฮ้ย มันหนีไปง่ายๆเงี้ยวะ
เฮ้ยฉันชอบ
เองสอนลูกสอนหลานเองให้ดีก็แล้วกัน
ออด จำไว้นะลูก อย่าได้ไปริลองไอ้ของไม่ดีพวกนี้ ทั้งต่อหน้าและลับหลังพ่อ อย่าทำ ไม่มีใครร่ำรวยเพราะการพนันหรอก มีแต่ชิบหายกันทั้งโคตร
ครับพ่อ
ว่าใครมันว่าใคร
มานี่มา นี่ ตอนนี้นะผลไม้หลังบ้านเราเนี่ยมันสุกเต็มต้นละ ไปพาเพื่อนๆมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อจะให้เพื่อนๆกับเราเนี่ยช่วยกันเก็บผลไม้กินกัน นะเอาเฉพาะเพื่อนที่สนิทสนิทนะลูก
ครับพ่อ
บทบาทของมารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าควรแสดงความอนุเคราะห์แก่บุตรธิดาห้าสถานคือ หนึ่ง สอนให้งดเว้นจากการทำความชั่ว สอง สอนให้ตั้งอยู่ในคุณความดี สาม ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาศิลปวิทยาแขนงต่างๆ สี่ หาภรรยาหาสามีที่มีความเหมาะสมให้ ห้า มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยในเวลาที่สมควร พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็นให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน